ครับสวัสดีพี่น้องปอปายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพ้อกันคือเก่านะครับกับโควิดสะอาดนะครับกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในมื้อวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับช่วงนี้บ้านเฮามีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับอันเนื่องมาจากความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นนะครับมีกำลังอ่อนลงนะครับเหตุให้บ้านเฮาช่วงนี้จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้าในช่วงนี้นะครับเมื่อวานนะครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารวัดได้ 22.6 องศาเซลเซียสนะครับอำนาจเจริญนะครับ 23.0 องศาเซลเซียสนะครับยโสธรนะครับ 23.3 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับวันนี้ตัวการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอันเนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบ้านเฮาครับมีกำลังอ่อนลงนะครับเหตุให้บ้านเฮาจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้าในช่วงนี้นะครับประกอบกับมีลม ตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดความชื้นจากทะเลจีนใต้ครับมาสู่บ้านเฮาครับเหตุให้บ้านเฮาจะมีโอกาสเกิดฝนตกได้ในมื้อนี้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีเมฆบางส่วนนะครับเมฆส่วนหลายก็จะอยู่ทางจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ทางตอนล่างของภาคนะครับแล้วก็ ทางตะวันตกของจังหวัดนครราชสีมานะครับมีเมฆหลายที่สุดในเวลานี้นะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนตกอาจจะมีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ แล้วก็ฝนตกส่วนหลายก็จะอยู่ทางจังหวัดนครราชสีมาบริเวณพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหลายที่สุดในมื้อนี้นะครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเราจะมีอากาศเย็นและก็มีหมอกมาในตอนเช้านะครับจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ครับส่วนหลายก็จะอยู่ทางจังหวัดนครราชสีมานะครับลมตะวัน ออกเฉียงเหนือนะความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ 20-23 องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้บ้านเฮาครับจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็ มีหมอกบางในตอนเช้านะครับแล้วมีโอกาสเกิดฝนตกครับส่วนหลายก็จะอยู่ทางจังหวัดนครราชสีมานะครับจังไรพ่อแม่พี่น้องก็ ระมัดระวังฝนตกไว้แน่นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกเมื่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีเฮสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน